สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ Market Structure วันศุกร์ที่ สี่ เมษายนนะครับอ่ะเราคุยเรื่อง Market Structure เนาะเราเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน แล้วก็ทำความเข้าใจเรื่องโครงสร้างตลาดก่อน อันดับแรกไปดู สี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็ตามที่ผมอธิบายมาตลอดเนาะว่า Market Structure มันมีผลสำคัญต่อการมองเห็นอนาคตตลาด อย่างเช่น ตรงนี้มันยังไม่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ ตามที่บอกครับจะเช็คบนเอาล่างกับล่างมาชนกันนะครับ ในการเช็คบนเนาะเราเอาข้างล่างกับข้างล่างมาชนกันเนาะกด copy paste ไว้สูงที่สุดนะครับ นี่คือการเช็คบน ซึ่งนะครับกฎของการเล่น เอส ไอ จี หนึ่งเนี่ยสูงกว่านี้ถึงจะสามารถเล่น sell ได้นะครับ และในทางตรงกันข้ามกันนะครับ ต่ำกว่านี้ถึงจะสามารถเล่น buy ได้นะอ่ะต่ำกว่านี้ถึงจะสามารถเล่น buy ได้ อย่างนั้นเรากำลังสร้างรันเวย์ให้ตลาดวิ่งนะครับ นี่คือความเข้าใจเนาะสร้างรันเวย์ให้ตลาดวิ่ง เมื่อเราเข้าใจว่านี่คือการสร้างรันเวย์ให้ตลาดวิ่งนะตลาดวิ่งไปแตะแล้วก็ร่วงลง ลงมาต่ำกว่านี้แล้วมันก็ดีดขึ้น อย่างนั้นเมื่อตลาดลงมาหลุดนะครับ แบบนี้เรียกว่าหลุดนะ ลงมาเกินนะ แบบนี้เรียกว่าหลุด อ่า ตลาดอาจจะกลับตัวไปพื้นฐาน อย่างนั้นรันเวย์ของอทองใน สี่ ชั่วโมงเนี่ย มันมีอาการในการหลุดแล้ว เราไปดูรันเวย์สิบห้า นาที เราซูมมาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตีกราฟนะครับ ก่อนที่ตลาดขึ้นมาแบบนี้ ขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหมฮะ เราเราแค่จับตีเลยจากสูงที่สุดไปสูงที่สุดเนาะ เปลี่ยนสีหน่อยให้เข้าใจง่ายนะครับ เปลี่ยนสักสีเหลืองเลยนะครับ ถ้าตลาดมันจะขึ้นต่อ ตลาดต้องหลุดเทรนสีเหลืองนี้นะครับ ก็คือเส้นสีเหลืองรอบนี้ขึ้นไปนะครับ อย่างนั้นเราเห็นว่าตลาดเนี่ยไม่หลุด หนึ่ง ตลาดไม่หลุดเส้นสีเหลือง กด copy paste ไว้ต่ำที่สุดนะครับ อย่างนั้นการที่เราเช็คล่างเนี่ย คือเราเอาบนกับข้างบนนะครับ ตี trend line หากัน กด copy paste ไว้ข้างล่าง ตลาดเนี่ยมีโอกาสหลุด trend line นะ ที่เป็นโครงสร้างขึ้นนะ ลงมา ดีดกลับ retest แล้วก็ลงต่อ อย่างนั้น สามหมื่น นะฮะ อ่ะ สาม สามพัน ทอง สามพัน มาแน่นะครับ แต่มันจะมาได้จนกว่านะ มันทำการ retest ลงหลุดทำการ retest โครงสร้างใหญ่ ซึ่งโครงสร้าง สี่ ชั่วโมงเนี่ย มันต้องทำการ retest ออกมา ถึงจะลงต่อได้นะครับ นี่คือการวิเคราะห์ตลาดในวันศุกร์ที่ สี่ นี้ คืนนี้มีการไลฟ์สดเทรดด้วยนะครับ และก็แจกเครื่องมือด้วยสำหรับใครที่กำลังอยากได้เครื่องมือลองใช้นะครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์นะ มาลองรับเครื่องมือไปใช้ดู ใครที่ไม่สบายใจกับการเทรด ไม่รู้ทิศทางตลาดไปทางไหนนะครับ คืนนี้ สองทุ่มที่ช่อง WinzTrader เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ขอบคุณมากทุกคนครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ กดไลค์ คอมเมนต์นะครับ และก็แสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะมาตอบทุกความคิดเห็นของท่านนะครับ